ประสบการณ์ตอนเราตรวจเลือดครั้งแรกเป็นยังไง
โอ้น่ากลัวน่ากลัวมากเลยว่ามันจะแบบตุ้มๆต่อมๆอ่ะ
ว่ามันจะบวกหรือมันจะลบใช่ไหม
ใช่ว่ามันจะบวกหรือมันจะลบพี่ตูนแต่คราวนี้รู้สึกอุ่นใจกว่าตรงที่ว่ามีพี่ตูนมาเป็นเพื่อน
ก่อนจะเข้าตรวจนี้ต้องคัดกรองก่อนนะโควิด
โอเค ครับ
วัดอุณหภูมิก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับวันนี้มาตรวจ
วันนี้พาเพื่อนมาครับ
ใช่ครับครับโอเคขอบคุณครับพี่ตูน
อ่ะทอย
ตอนเด็กๆเราก็แบบเราก็เฟียสมาแบบ ประมาณนึงอะวันหนึ่ง3-4 คนเที่ยวซาวน่า
นึกว่าอยู่บ้านทำคุกกี้กับแม่
ก็เที่ยวตั้งแต่เด็กพี่ตูนเราก็เที่ยวบ้างแล้วก็บอกแม่ว่าเออไปหาเพื่อนแล้วก็แอบไปเข้านู่นนี่นั่นบ้าง
อ่ะโอเค อ่ะโอเคโอเค โอเค เดี๋ยวเธอจะฟ้องแม่เธอ ก็คล้ายๆกันอ่ะอย่างของตูนตอนตรวจครั้งแรกก็คือปกติเราตรวจของตูนตรวจที่ต่างจังหวัด
ใช่ อืมอืมอืม
แต่คือเรามาตรวจจริงจังเนี่ยก็คือช่วงปี2018ก็คือช่วงที่เข้ามาเรียนที่กรุงเทพคือช่วงนั้นเข้ามามันก็แบบ
อืม เข้าใจไหม
เด็ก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 ต่าง
ใจเราอะ
เด็กต่างจังหวัดอะเข้ามาในกรุงเทพอะ ซาวน่าอยู่ข้างสถาบันอะ อ่ะก็
มันก็ต้องลองป่ะ
มันก็ต้องลองใช่พอมันไปเปรี้ยวไปแล้วเสร็จมาปุ๊บเอาละ
มันก็ต้องลองว่าพี่ตูน
ไม่ได้แล้วตอนนั้นใกล้สุดก็คือศูนย์วิจัยสภากาชาดไทยก็ไปตรวจโอเคพอตรวจแล้วผลเป็นลบอย่างเงี้ยโอเคก็รับเพปมาตั้งแต่ปี2018จนเข้าวงการมาถึงปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังรับอยู่ประมาณ3ปีละ
ดีครับ
เชิญนั่งเลย
ได้ครับพอดีวันนี้มากับพี่ครับทอยสามารถเอาพี่ทอยเข้ามาได้ใช่ไหมครับ
โดยปกติเราก็จะให้คำปรึกษาคนเดียวเนาะแต่ว่าถ้าได้รับความยินยอมจากผู้รับบริการเองก็สามารถที่จะเข้ามาได้
โอเคครับยินยอมครับเพราะว่าเป็นพี่ที่สนิทกันเลยครับ
อือหือ อืม ค่ะ
เพราะปกติเขาไม่ได้
<laughs> ใช่เพราะว่ามันก็ต้องมีการเก็บรักษาความลับเนาะก็เป็นสิทธิ์ของผู้รับบริการ
มาให้กำลังใจเพื่อน
วันนี้ทอยอยากรู้ผลเลือดแล้วก็
อืม
อยากจะ on PrEP ครับครับผม
ก็ขั้นตอนก็เดี๋ยวเราให้คำปรึกษากันแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปตรวจ
ได้ครับ
HIV แล้วก็ซิฟิลิสเนาะ
ได้ครับ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็รอฟังผลหลังจากฟังผลเสร็จถ้าผลเป็นลบเราก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับ PrEP แล้วก็จ่ายยา PrEP ให้กลับไปรับประทานต่อ
กับครึ่งชั่วโมงที่ต้องรอผล
มันลุ้น
มันลุ้นมันลุ้น
มันลุ้นหวยเลยมันหวยตอน3 โมงกับ4 โมงเนี่ยคือ มันคือช่วงเวลาที่แบบว่า จะลุกผีลุกคนอ่ะเออมันเหมือนลุ้นหวย
ใช่ คือ มันจะพีคสุดตอนที่เราเข้าไปในห้องเพื่อที่จะเจอ consult อะแล้วเขาจะเปิดมาว่า
ใช่
บวกหรือลบเนี่ยไปเที่ยวนู่นไปเจอคนนั้นคนนี้แปลกหรือเปล่าถุงมีปัญหาหรือเปล่า
ใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ครอบคลุมถึง โรคติดต่ออื่นๆทางเพศสัมพันธ์เนาะ
ใช่
เผื่อเราลุ้นคือเราไม่ได้เป็นเงี้ยแต่เราเป็นแบบเป็นซิฟิลิสอย่างเงี้ย
ใช่เป็นหนองใน
ใช่
อ่า
และติดง่ายกว่าเยอะ
ใช่
อ๋อคุณไม่บวกครับแต่คำว่าแต่พอคำว่าแต่ขึ้นมามันหนังทุกเรื่องพอมีคำว่าแต่เท่านั้นอะ
มันจะมีเรื่องทันที
ใช่มันจะมีเรื่องคือประโยคสำคัญอะมันอยู่หลังคำว่าแต่ มันเอาว่าคุณสวยนะแต่
แต่
อันนั้นแหละคือมึงไม่สวยแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
ตอนนี้ผลออกแล้วเมื่อสักครู่เราตรวจอะไรกันไปบ้าง
มันลุ้นหวยเลยนะพี่ตูน
HIV กับซิฟิลิ
ซิฟิลิส
HIV
สครับ
ครับ
กับซิฟิลิสเนาะที่เราได้ตรวจกันตรวจของคุณทอยเนาะ
ใช่ครับ อืม
HIV ก็คือเป็นลบ หมายถึงไม่มีการติดเชื้อ HIV นะฮะแล้วก็ซิฟิลิสก็ไม่มีเหมือนกัน
รอดแล้วรอดแล้ว
เฮ้
เหมือนถูกหวย
ยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่ง
งวดนี้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ทอยสามารถรับเพชรจากที่นี่ได้เลยไหม
ก็ถ้าผลการตรวจ HIV เป็นลบนะก็สามารถที่จะ เริ่มเพปได้
โอเคครับ
นะ
ที่เดียวจบ
ทีเดียวจบตอนนี้รู้สึกสบายใจมากกว่ามาคนเดียวเพราะว่า
ที่
อ่า
พี่ตูนต่อให้ทอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ตูนก็ยังคอยให้กำลังใจอยู่ มันมีความอุ่นใจมากกว่าในการที่เรามาคนเดียวแล้วเรามาลุ้นคนเดียว
อ่า เราอะสนิทกันมากกว่าเพื่อนเราเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันอะในความคิด
ใช่พี่ตูนดูสบายใจกว่าแบบมาลุ้นคนเดียวนะพี่ตูน่
ใช
ถ้าใครไม่เคยมานะครับก็แนะนำว่าให้พาเพื่อนมาด้วยเพราะว่ามากับเพื่อนจะได้แนะนำสิ่งดีๆให้กันและกัน
ใช่
เหมือนที่ทอยมากับพี่ตูนในวันนี้ครับผม